ส่งเข้าไปเลยแล้วไหม
พามันมัดไว้ก่อนให้มันขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาแบบนึง
เราจะน่าปัดเนาะ
บันหน้าก็จะมา
เวลากินอะไรก็ต้องตั้งที่อัพละ
ซ่องไงซ่องไง
โอ้ยอย่างไรคือลูกพี่เสืออย่างไรคือเบื้องลูกน้องบดีเดี๋ยวนี้เนี่ย ซุ้มหลังคาเขียวมาจากขึ้นบ้านบ่อพลอยนะคะ
ครับ
เฮ้ยติดตามอยู่ด้วยไอ FC ช่างไฟก็ FC พี่เสือนะคะ บันหน้าเดีย สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะควานเดียนะคะทำซองหล่นหายนะคะแม่ควานได้ไปหาให้นะคะ ไปเจอระหว่างทางนะคะ ตกอยู่นะคะ เรากำลังจะเอาซองไปให้ควานเดียกันนะคะ เพราะว่าควานเดียได้มาร่วมงานบ้านบ่อพลอยเนาะ ระหว่างทางควานเดียทำซองหายค่ะแม่แม่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาซองไปให้ควานเดียกันนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาถึง ที่ควานเดียแล้วนะคะ ตอนนี้สุดหลังคาเขียวกำลังเดินทางกลับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ซองอยู่นี่นะคะซองอยู่นี่นะคะ มีค่าไถ่ด้วยนะคะ มีค่าไถ่ด้วย มีค่าไถ่ด้วยนะคะ มีค่าไถ่ด้วย ถ้าในซองนี้มีกี่คะแนน แต่ว่าแม่ควานขอแค่100 คะแนน
เอาบัวเก็บนะลูก
ค่าไถ่ล่ะค่าไถ่ล่ะ
เก็บคนสูง
ค่าไถ่ล่ะ
ยืนยืนมัน
คุยกันทีหลัง
ค่าไถ่คุยกันทีหลังนะคะแม่แม่ค่ะ
คนสูงเก็บ
ดูซุ้มหลังคาเขียวทำนะคะ
ถอย ถอย ยืน
ซีโอว่ายังไงซีโอรับผิดชอบไหมเนี่ย
เอาเก็บเร็วเก็บ เก็บเร็วเก็บบนสูงสูง เก็บเอาเก็บเอาเก็บ
<laughs> อ่ะพี่บัวอ่ะ โอเค
ครับด้วยครับด้วยขอบคุณครับผม
โอ้ยพี่บัวของเราหล่อมากเลยค่ะวันนี้
สูงมาสูงมาสูง
<laughs> โอเคค่ะตอนนี้ซุ้มหลังคาเขียวก็กำลังเดินทางกลับนะคะกำลังเดินทางกลับมีเจ๊ไพบูลย์ พี่ชื่นใจนาโนบัวบานนะคะถือเชือกระหว่างทางก็มีหญ้าทานนะคะ ในหัวในหัว <laughs> โอเคฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ ไปเราไปดูน้องจากเสร็จภารกิจเอาซองไปให้พี่ควานเดียเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูน้องมงคลต่อเลยนะคะแม่แม่ค่ะ คนครับมงคลครับ ชุบแป้งทอดอีกแล้วเนื่องจากเมื่อวานฝนตก หนูก็จะชุบแป้งทอดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสายๆหน่อยเราค่อยอาบน้ำให้น้องมงคลกันนะคะ ครับก่อน ครับช่วยๆครับดีๆครับดีๆ ครับ ครับดีๆทำไมซึมเศร้าจังเลยเดี๋ยวแม่กวาวก็มาลูกเดี๋ยวแม่กวาวก็มาเดี๋ยวได้เจอกันนะลูกนะ ครับก่อนช่วยๆดีๆครับก่อน เดี๋ยวเราไป เอากล้วยมาให้น้องมงคลทานดีกว่านะคะไปเอากล้วยเลยค่ะ ตอนนี้เราได้นำกล้วยนะคะ ได้นำกล้วยมาให้น้องมงคลทานนะคะเหมือนว่าน้องจะหิวนะคะ แม่ควานก็เลยได้ไปนำกล้วยนะคะขอบคุณกล้วยของท่านอาจารย์ดร.ชยานันท์นะคะ ได้นำกล้วยมาให้น้องทานเนาะ กล้วยก็จะสุกไปเรื่อยๆนะคะกล้วยจะสุกไปเรื่อยๆนะคะ มงคลครับหิวยังลูก ครับก่อน เดี๋ยวย่อ ทำไมสายตาไม่ร่าเริงเลยวันนี้ลูก ทำไมเงาเงาเศร้าๆยังไงไม่รู้อะ แม่รู้สึกได้เนี่ยแม่สัมผัสได้อะลูก เป็นไร คิดถึงแม่กวาวเหรอลูก เดี๋ยวแม่ก็มาลูกเดี๋ยวแม่ก็มานะครับ ถ้าบ้านเสร็จนะคะแม่กวาวกับมงคลจะได้อยู่ด้วยกันนะคะแม่คะ ตอนนี้บ้านน้องยังไม่เสร็จนะคะเราก็ไม่มีตรงมัดน้องนะคะ ก็ต้องให้น้องมงคลอยู่ชุกเดียวไปก่อนนะคะแยกกันอยู่ก่อนนะคะ ครับก่อนครับ โอ้ดูเสียงเคี้ยวกล้วยนะคะ ครับ เอา ตาเอ๋ ตาเอ๋ อะละทำไมชุบแป้งทอดอย่างเงี้ยลูก ทำไมอะละชุบแป้งทอดจังเลยวันนี้ลูก ครับเฉยๆครับดีๆเฉยๆครับครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีแดดจ้าเท่าไหร่นะคะน้องก็เลยออกมามัดกลางแจ้งได้นะคะถ้าแดดร้อนนะคะเราก็จะพาน้องไปมัดตรงบ้านหลังเก่า พอทุเลา ความร้อนของน้องไปได้บ้างนิดนึง ทุเลาความร้อนไปได้บ้างนิดนึง ครับก่อน เหล็กมาแล้วนะคะนายช่างบอกว่าประมาณอีก1 สัปดาห์นะคะนายช่างจะเข้ามาทำงานต่อนะคะแม่ๆค่ะ ให้โอกาสเราหาคะแนนในการซื้อหลังคามาเพิ่มจะได้ทำทีเดียวเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจกันด้วยนะคะหนึ่งคอมเมนต์ของท่านคือหนึ่งกำลังใจของเราอู้ดูถอยไปหวัดดีดูถอยไปตั้งหลัก เดี๋ยวแม่ทองกวาวก็มานะลูกนะเดี๋ยวแม่กวาวก็มานะลูกนะ ตาเศร้าจังเลย หนูเป็นไรหนูเป็นไรคิดถึงแม่ลูก โอ้ย สวัสดีนะคะแม่แม่ขาสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีแม่แม่ก่อนลูกสวัสดีครับก่อนครับช่วยๆครับช่วยๆครับช่วยๆ ครับ สวัสดีค่ะ